ในวันนี้เราจะมาดูกันว่าภายใน 30 นาทีเนี่ยเราจะสามารถฆ่าคนได้กี่คน และในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับน้องหมีแพนด้าของเรานั่นเองค่ะอุ้ยตัวเขียวมาเชียว โอเคค่ะคุณผู้ชมเราจะเริ่มกันใน 3 2 1 ไปลุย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 โอเค ตรงนี้มีคุณมอร์ติเมอร์อยู่นะคะอุ้ยแหมมาเป็นคนแรกเลยนะเพราะคนเก่าคนแก่มานี้มากินมีดของฉันดีๆไปลูกแพนด้าแพนด้ามันจับเวลาแล้วไงแพนด้าแพนด้าแพนด้าเขาไปเล่นโอ้โหเขาไปเล่นไอ้นี่แล้วอะคุณผู้ชมดิฉันเบื่อซิมที่เล่นสเก็ตมากคือแบบมันจะแบบเข้าไปยุ่งอะไรกับใครไม่ได้เลยถ้าเขาเล่นอยู่นี่แล้วเขาเดินออกมาเลยค่ะเขาเหมือนรู้อะคุณผู้ชมเหมือนรู้อะว่าเขาทำผิดมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะไปเลยไปเลยเจ้าแพนด้าเร็ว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 โอเคมาถึงแล้วค่ะทำเวลานะคุณผู้ชมนี่นี่นี่แน่เธอต้องตายด้วยวิธีนี้นะมอร์ติเมอร์เธอเป็นเหยื่อคนแรกของฉันเลยอะนะโอเคค่ะอุ้ยเราใช้เวลาไม่ถึง1นาทีต่อ1คนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ <gasps> แล้วเดี๋ยวตำรวจมาค่ะคุณผู้ชมโอ้ยตำรวจมาเพิ่มคนก็ไม่บอกได้เลยได้เลยตำรวจต้องโดนมีดของเราแล้วเดี๋ยวคุณตำรวจนี่คุณจะมาจับดิฉันไม่ใช่เหรอคะคุณ <laughs> อุ้ยตายแล้วมีการแบบเล่นสกีเพื่อแบบข้ามมาคุณผู้ชมเดินมาก็ได้ไหมนี่แน่จะจับฉันเหรอไม่ให้จับหรอกอีอา <laughs> โอ้ไม่ให้จับหรอกแล้วตำรวจอีกคนหนึ่งก็คือแบบเล่นสเก็ตมาคุณผู้ชมถามจริงเหอะซิมถามจริงเหอะเป็นโจรจนวิ่งหนีไปนานและบอกเลยอ้าวว่าไงคะคุณตำรวจคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณ <laughs> ดิฉันไม่ยอมหรอกค่ะไม่ต้องมาหลักฐานมัดจงมัดใจดิฉันไม่ยอมโดนจับหรอกดิฉันแหกคุก <laughs> แหกเฮลิคอปเตอร์มาเลยค่ะมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะอย่าหนีไปเล่นสเก็ตแบบนั้นสินี่คือการไล่ล่าของคนเล่นสเก็ตค่ะคุณผู้ชม <laughs> ฆาตกรกับเหยื่อก็คือเล่นสเก็ตเพื่อหนีการไล่ล่าไม่ได้หรอกนะไปเร็วเจ้าหมีแพนด้าอย่ามัวโอเอโอเคตอนนี้เราได้2ศพแล้วนะคะและนี่ก็กำลังจะเป็นศพที่3ของเรานั่นเองนี่แน่คุณตำรวจกระจอกจริงๆเลยอ่ะฆ่าทีเดียวก็ตายแล้วเหรอเนี่ยไม่รู้จักคุณดอนหรือไงอ่ะหัดไปดูคุณดอนเป็นตัวอย่างบ้างนะเอาจริงๆนะคุณผู้ชมคุณดอนอ่ะควรเป็นตำรวจ <laughs> โอ้คุณดอนคือโหดมากแล้วผู้หญิงคนนี้โอ้ยดิฉันเบื่อ น่ารำคาญมากเลยตรงเจ็ตสกีเนี่ยนี่มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหแล้วยมทูตนะคะบอกว่าช่วยหยุดฆ่าซิมสักทีจะได้ไหมอ่ะไม่ได้หรอกค่ะเราจับเวลาอยู่เดี๋ยวเราจะลองหลอกล่อซิมนะคะด้วยการย่างอาหารไว้เนาะเผื่อว่าซิมจะมาแถวนี้เยอะๆอุ้ย สวัสดีนะเบลล่ามันนี่ โอ้โห โอเคเลยเบลล่า เบลล่ายังคงโหดอยู่เสมอค่ะคุณผู้ชม เราจะฆ่าแบบ basic basic ไม่ได้เลยสำหรับเบลล่า และเบลล่าทำเสียเวลามาก ตอนนี้คือเหลืออีก 26 นาที เบลล่ามาให้ฉันฆ่า ดูมันดิ ดูมันดิ ดูความโหดของมันดิคุณผู้ชม คือแบบแฟนนางนี่คือโดนทีเดียวตาย <laughs> เบลล่า เธอรู้หรือเปล่าฮะ ว่าแฟนของเธอน่ะได้ตายด้วยน้ำมือฉันไปแล้วน่ะ และคนต่อไปที่จะตายก็คือเธอ ว้า <laughs> โอเค โอเค ฉันเนี่ยแหละ คนต่อไปที่จะตายก็คือฉันไม่ใช่เธอ <laughs> โอ้ยตายแล้วเบลล่า เธอจะโหดไปไหนอ่ะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ มาตายด้วยวิธีเดียวกับแฟนเธอก็แล้วกันน่ะ แบบนี้ใช่ไหมล่ะที่แฟนเธอโดนอ่ะ อ้าว เจ้าเบลล่านี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ เธอทำฉันเสียเวลา นี่มันเหลือ 25 นาทีแล้ว ไม่นะ ไม่นะ แต่ไม่ว่ายังไง เธอก็ต้องตายด้วยน้ำมือฉัน ฉันจะไม่มีวันที่จะล้มล้าง นี่แน่ วู้ โหดร้ายมากเลยอ่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมไปคนต่อไปกันดีกว่ากำลังยืนอยู่เกาะกลางถนนเลยเว้ยการฆ่าคนนี้มันสนุกจริงๆเลยอะนะ โอ้ยฉันละเบื่อไอ้แพนด้าตัวนี้จริงๆ <laughs> โอ้ยฉันบอกว่าให้หยุดไงไม่หยุดหรอกคุณยมทูตนี่แน่คุณนี่แน่นี่แน่มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ มาแอบมองผู้ชายใช่ไหม ไม่รู้หรอว่าผู้ชายแถวนี้น่ะมันเป็นของฉันแค่คนเดียว แล้วคุณป้าคะมากรีดอะไรอยู่กลางถนนนะเด็กก็โดนรถชนหรอก ทำไมคนสมัยนี้ถึงไม่รู้จักระมัดระวังตัวเลยเนี่ยโดนรถชนแบบนี้รู้จักไหม <laughs> โอ้ เป็นไงโอ้อยู่กลางถนนก็โดนรถชนไปเลยสิจ้าไป6 คนแล้วคุณผู้ชมคนต่อไปคุณจูดิตคุณจูดิตค่ะ มันนี่มามันนี่มาอ้าเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยยมยมยมอย่าทำแบบนี้ยมอย่าทำแบบนี้กับด้าสินี่มันไม่ดีมากๆเลยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอเคพอได้แล้วฉันทนไม่ไหวกับแกแล้วนะไอ้แพนด้าโง่เอ้ยโธ่ยมก็ ทำลายด้าได้ลงคออ่ะด้าก็แค่ทำ challenge ไหมอ่ะทำไมต้องทำกับด้าแบบนี้แล้วคุณจูดิตไปไหนล่ะคุณจูดิต <laughs> เดินมาหาเลยคุณผู้ชมเดินมาเพื่อตายชัดๆนี่แหละคุณจูดิตสวยนักเหรอคิดว่าตัวเองดังนักหรือไงอะฮะอุ๊ยแล้วผู้ชายตรงนี้มานี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะท่าข้าวของฉันเมื่อกี้เนี่ยมันดูดีมากเลยใช่ไหมล่ะคะถึงกับละสายตากันไม่ได้เลยเชียวโอ๊ยไม่ต้องกรีดนะคะเดี๋ยวต้องฆ่าอีกหลายคนเลยค่ะ <laughs> ยมทูตทำงานหนักมากนี่นะยมทูตหลบไปเดี๋ยวนี้นะนี่ เป็นยังไงล่ะเจอแบบนี้เข้าไปรู้สึกยังไงบ้างเลยคะเฮ้ยตอนนี้เราก็ยังทำเวลาได้ดีอยู่นะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะทยอยฆ่าไปเรื่อยๆเลยนะคะโอ้โห ตายแล้วน้องหมีแพนด้าของเรานี่โหดมากๆเลยถึงสภาพจะสะบักอึ้งจ้า ซุปเปอร์พันโอ้โห เป็นไงโอ้ คนส่งพิซซ่านี่คือพิซซ่าหน้าเละไปแล้วนะคะตอนนี้โหดมากมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณเจฟฟี่เมื่อกี้คุณเจฟฟี่เห็นอะไรเหรอคะอย่ากรีดร้องได้ไหมอ่ะฉันขี้เกียจคุยกับตำรวจอ่ะเข้าใจไหมโอ๊ย นี่คุณหลบฉันได้อย่างนั้นเหรอคุณเจฟฟรีย์มันจะมากเกินไปแล้วนะคะคุณต้องตายคุณต้องตาย โอเคค่ะมาจะหนีไปไหนฮะนี่แน่ นางนี่มันร้ายค่ะนางนี่มันร้ายเหมือนนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคุณเจฟฟรีย์คุณต้องตายด้วยพลังวิเศษของฉันฉันเนี่ยมีจิตสัมผัสเพราะว่าฉันชื่อว่าริวไม่ใช่คนละเรื่อง <laughs> อุ๊ย เดินมาหากันแบบนี้แปลว่ามีใจให้กันใช่ไหมล่ะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณเจฟฟี่คุณต้องโดนพลังนี้อ๋อจะปะตุยกับปะตะปะตุยตุยนี่แน่เป็นไงคุณผู้ชมเขาเรียกว่าคาถาอาคม <laughs> โอ้ตายไปสิคะแล้วดิฉันจะร้องไห้ทำไมอีหนูไม่ต้องร้องไห้นี่หนูฆ่าคนแล้วหนูก็ร้องไห้ไปด้วยหรอไม่ทันเลยไหมนี่ฆ่าไป10 คนแล้วนะคนต่อไปก็คือคุณสินะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะเฮลิคอปเตอร์ เป็นไงล่ะแค่นี้เนี่ยก็ตายลงจนได้สินะแค่นี้เหรอนี่แค่นี้เหรอ ชักจะหิวซะแล้วสิพักกินข้าวสักหน่อยดีกว่าอุ๊ยนี่คุณลิลลี่อยากจะทานอาหารฝีมือฉันเหรอคะแต่อาหารจานนั้นน่ะมันมียาพิษนะอุ๊ยคุณลิลลี่กลัวแล้วก็ไปร้องไห้แล้วค่ะคุณผู้ชมอุ๊ยไม่น่าบอกเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแพนด้าอย่ากินอย่ากินจานนั้นมันมียาพิษลูกไปกินอีกจานหนึ่ง อร่อยกินไปแล้วเต็มๆค่ะดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะอยู่ได้ถึง20 นาทีหรือเปล่านะคะ <laughs> เรากินอาหารที่มียาพิษไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมแต่กินไปแค่ชิ้นเดียวอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้มั้งนะโอ้ยตายละมาค่ะลุยต่อเนื่องอย่าได้หยุดอย่าได้ยั้งนี่แหละ แทงลูกกวาดคุณผู้ชมถ้าเอามาฆ่าตอนวันแบบว่าคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่าโอ้เข้าธีมอยู่นะเอาแท่งลูกกวาดแบบเสียบคนอะไรอย่างเงี้ยแต่งเป็นแซนดี้อะไรอย่างงี้ปะโอ้ยกว่าจะคริสต์มาสอีกนานเลยค่ะดิฉันก็คือคิดคอนเทนต์ไว้ก่อนแล้ว <laughs> ท่านยมคะเรื่องนี้เนี่ยมันน่าเศร้าจริงๆเลยว่าไหมอ่ะตอนนี้ศพก็เกลื่อนกลาดเต็มถนนไปหมดแล้วอ่ะช่างเป็นความเศร้าที่น่าสนใจจริงๆเลยอุ๊ยคุณดอนคะไม่ต้องวิ่งหนีค่ะคุณน่ะมันศัตรูตัวฉกาจไม่ว่ายังไงอ่ะฉันต้องฆ่าคุณ มันโหดจริงๆคุณผู้ชมคุณดอนเนี่ยเอาจริงๆเลยนะคือนางแบบโหดมากโหดไปไหนอะถามจริงเธอค่ะแต่ไม่ว่ายังไง วันนี้แหละฉันจะต้องฆ่าคุณให้ได้นี่แน่เอาหัวใจออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยคุณดอนแพ้ทางหัวใจว่านี่คุณคะการทำงานเป็นดาราเนี่ยมันน่าเบื่อมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่งคุณไปที่ชอบที่ชอบกันแล้วกันเลยนะ นี่คุณผู้ชมตอนนี้ก็15คนอู้ตำรวจมาตำรวจมาเอาไงดีเอาไงดีคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ อำพรางตัวนะคะนี่ อำพรางตัวคุณผู้ชมแค่นี้ตำรวจก็จับไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ยตายแล้วตำรวจคือแบบอุตส่าห์วิ่งมาแล้วนี่ใครน่ะฉันหาฆาตกรไม่เจอเลยจริงๆอะ <laughs> โอ้ยตายแล้วคุณตำรวจไม่รู้ได้ยังไง ตำรวจเมืองนี้นี่มันโง่จริงๆ พักผ่อนจนเหนื่อยไปหมดแล้วอ่ะกลับมาฆ่าคนต่อดีกว่านี่แน่เจ้าตำรวจหน้าโง่ไม่รู้ได้ยังไงอะฮะว่าฉันเป็นฆาตกรแบบนี้นี่มันไม่ได้เรื่องอะนะต้องเจอแบบนี้เนี่ยแหละถึงจะสมควรกับสิ่งที่ไม่ได้เรื่องของคุณคุณน่ะไม่ควรจะเป็นตำรวจหรอกนะเพราะคุณทำอะไรไม่ได้เรื่องยังไงล่ะมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะกำลังโกรธอะไรบางอย่างใช่ไหมล่ะนี่แน่ฉันจะลอยตัวขึ้นสูงแล้วก็ทุ่มเธอลงพื้นยังไงล่ะ <laughs> สมน้ำหน้านะ <laughs> ตัวร้ายไหมคุณผู้ชมตอนนี้ก็เหลือเวลา17นาทีในขณะที่ฉันฆ่าไปแล้ว17คน นี่มันโหดมากจริงๆเลยอะนะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะเจ๊จะวิ่งหนีไปไหนนะคะคิดว่าแต่งตัวสวยนักหรือไงนี่แน่นี่แน่ เป็นยังไงล่ะก็เมื่อกี้เห็นเจ๊บอกว่าเจ๊หิวข้าวนี่นาฉันก็เลยป้อนแซนด์วิชแค่นี้เองไม่ใช่เรื่องอะไรนักหนาเลยอะนะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะเจ๊เดินผ่านหน้าฉันแบบนี้เนี่ยคิดว่าทำถูกแล้วหรือไงทำไมไม่รู้จักทักทายกันก่อนฮะโอ้ทำไมอะหนูไปฆ่าต่อสิลูกโอเคตอนนี้น้องคือง่วงมากๆแล้วนะคะแต่เราจะยังไม่หยุดค่ะเราจะยังไม่หยุดเพราะว่าเวลามีค่าเราอย่าเพิ่งหยุดตอนนี้มันยังมีซิมแบบเพ่นพ่านอยู่อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าดึกๆอย่างเงี้ยค่อยนอนเพราะว่ามันจะไม่มีซิมให้เราฆ่าแล้วนี่แน่คุณผู้ชายตู้เป็นไงดิฉันรวยไหมคุณผู้ชมเฮลิคอปเตอร์นี่คือมีกี่ลำถามจริงรวยมากรวยไม่ไหวอุ๊ยน้องสาวคนนี้
Nurkska Shararg.
ท่าทางจะปิดร้านดึกสินะ
Brainim Dubna.
อย่างนี้เนี่ยมันอันตรายรู้ไหมตอนดึกๆน่ะ
Ibo Chinosa. Sabu Morbi. Nurkska.
<laughs> ต้องเจอฉันสักหน่อยแล้วล่ะ <laughs> roleplay ได้น่ารังเกียจมากนางอันมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะมาเป็นศพสุดท้ายในคืนนี้ให้ฉันซะดีๆนี่แน่นี่แน่คนอย่างเธอนะไม่ควรมาทำงานหนักแบบนี้เข้าใจไหมเธอควรจะสบายมากกว่านี้เข้าใจไหมโอเคค่ะคุณผู้ชมในคืนแรกนะคะเราฆ่าได้20คนเดี๋ยวเรามาทำการดูแลตัวน้องนิดนึงเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยแบบค่าความต้องการก็คือเริ่มเหลืองแล้วนะคะเริ่มที่จะหิวแล้วก็ง่วงนอนไม่ไหวแล้วคือตอนนี้ศพเต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วยมทูตก็คือต้องเดินไล่เก็บศพอะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยตายละขอโทษทีอะนะ ทำงานคุ้มเลยนะวันนี้ <laughs> วันนี้นี่งานช่างหนักหน่วงจริงๆเลยอะแต่ฉันก็ได้ปลดปล่อยคนไปเยอะเหมือนกันน่ะนะนกที่ตื่นเช้าคือนกที่ตายก่อนค่ะคุณผู้ชม <laughs> มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคุณเนี่ยตื่นเช้าจังเลยนะและนี่คือผลกรรมจากที่คุณเนี่ยดูแลตัวเองมากเกินไป เดี๋ยวนะนี่คุณคงออกกำลังกายทุกเช้าเลยสินะคุณต้องเจอแบบนี้ โอเคค่ะโอเคโอเคโอเค นี่คุณไม่ได้ออกกำลังกายมากเกินไปแล้วล่ะคุณน่าจะเป็นทหารรับจ้างมือปืนมือฉมังหรือไม่ก็นักฆ่ามืออาชีพนี่แน่แต่ไม่ว่านักฆ่าขนาดไหนอะนะก็ต้องแพ้ให้กับบั้นท้ายของฉัน <laughs> ขำแบบนี้ได้ป้าตัวร้ายอะอุ๊ย แล้วนี่ไงเจอจนได้นกน้อยอีก2ตัวนะที่ตื่นเช้ามากๆเลยอ่ะนี่มันรบกวนเวลานอนฉันจริงๆเลยนะแทนที่ฉันจะได้นอนมากกว่านี้อ่ะฉันกลับต้องมาตื่นเพื่อฆ่าพวกคุณนี่มันแย่มากจริงๆเลยนะนี่แน่ที่หลังเนี่ยก็หัดอย่าตื่นเช้าได้ไหม ฉันก็ขี้เกียจตื่นเช้าเหมือนกันน่ะไม่ใช่อะไรหรอกนะ <laughs> โอเคค่ะวิ่งไปเลยหาคนต่อไป <laughs> ยมทูตตื่นเช้ามาทำงานอีกแล้วอะคุณผู้ชม <gasps> นี่ เธอหลบฉันได้อย่างนั้นน่ะหรอฮะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะจะหนีไปไหนน่ะมาโดนบั้นท้ายของฉันซะดีๆคนอย่างเธอน่ะต้องเจอบั้นท้ายมหาปลัยของฉันนี่ นี่ เธอเตะดากของฉันน่ะเหรอ นี่เธอเตะดากของฉันน่ะเหรอ <laughs> ฉันทนไม่ไหวแล้วนะคนอย่างเธอเนี่ยจะต้องโดนไม้ตายของฉันนี่ฉันเนี่ยเก็บรักษาสิ่งนี้มาเป็นอย่างดีมากๆเลยอย่าเออสิ <laughs> มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะสิ่งนี้เนี่ย เป็นยังไงล่ะ นี่ฉันเก็บกระสุนเพื่อเธอเลยนะว่ายังไงแม่สาวน้อยมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะชูก้าชูก้าโป้งนี่แน่อุ๊ยไม่อยากฆ่าต่อหน้าเด็กเลยอ่ะลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะสัก10 บาทอ่ะช่วยลดให้ทีได้ไหมอ่ะไม่ได้หรอกนะคะคุณนี่คุณจะให้ฉันลดอะไรนักหนาเนี่ยใช่แล้วใช่แล้วการขอต่อราคาแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีมากๆเลยรู้ไหมนี่นะเป็นยังไงล่ะโอ้เดี๋ยวขอวางแก้วกาแฟก่อนนะ <laughs> ดิฉันว่าแล้วเชียวว่าเขาต้องลุกมาวางแก้วกาแฟอ่ะคุณผู้ชมส่วนเธอน่ะทำไมถึงใจร้ายจังเลยฮะเอาเดี๋ยว <laughs> แล้วหนู โอ้ตายแล้วเจ้าหมีแพนด้าของเราก็คือง่วงนอนไม่ไหวแล้วไม่ได้ลูกและเธอน่ะมาต่อกันก่อนเลยอะนะทำไมไม่รู้จักลดราคาให้ลูกค้าบ้างอะฮะนี่มันแย่มากจริงๆเลยนี่เนี่ยโป้งชึกชึก เป็นยังไงล่ะฉันเนี่ยนักแม่นปืนนะเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะตอนนี้เหลือแค่9 นาทีคุณผู้ชม มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคุณเนี่ยช่วยตายง่ายๆกันบ้างได้ไหมอ่ะฉันจะได้ฆ่าคนเยอะๆยังไงล่ะอุ๊ยแล้วคนนี้เดินมาพอดีเลยคุณผู้ชมต่อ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 เราต้องฆ่าต่อ ทำเป็นเดินเชิดนึกว่าดูดีนักหรือไงอ่ะนี่เธอบังอาจมาเหยียดฉันอย่างนั้นน่ะเหรออ่ะมัวแต่แสดงละครมัวแต่บ่นพร่ำค่ะเขาหนีไปหมดแล้วลูกเอ้ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะฆ่าคนนี้แทนนะคะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคิดว่าสวยนักหรือไงอ่ะเป็นดาราน่ะโอ๊ยนี่แสดงหนังเยอะนักหรือไงอ่ะทำไมถึงรู้จักการป้องกันตัวแบบนี้ด้วยอ่ะนี่มันรับไม่ได้เลยจริงๆอ่ะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะมาแล้วไงต่อเหรอก็ไม่เห็นจะทำอะไรได้นี่ มาตรงนี้สิ <gasps> ไม่นะนี่เราฆ่ามันไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยไม่เป็นไรตอนนี้เหลือแค่8 นาทีแล้วฉันต้องพยายามฆ่าคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยแก้แค้นทีหลังก็ได้นะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณยายนี่แน่ขายดอกไม้โก่งราคาอย่างนั้นเหรอต้องเจอแบบนี้ <laughs> สมน้ำหน้านะโอ้ย หนวกหูจริงๆเลยจะโวยวายกันทำไมคะเนี่ยก็แค่คนตายเองปะ ฮะ มันน่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะโอ้ยรู้กันบ้างไหมเนี่ยว่าการที่โวยวายแบบนี้เนี่ยมันทำลายสมาธิของท่านยมนะฮะนี่แน่เนื่องจากว่าเธอเนี่ยทำลายสมาธิของท่านยมของฉันเธอก็ต้องตายด้วยบั้นท้ายของฉันแบบนี้นั่นแหละโอ้ยแล้วเด็กมาเจออีกแล้วอ่ะโอ้ยตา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 ยส่วนคุณเมื่อกี้เหยียดฉันใช่ไหมนี่แน่ต้องเจอหักคอแบบนี้ ท่ามวยปั้มของฉันเนี่ยมันดูดีจริงๆเลยอะนะ และตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก6ชั่วโมงครึ่งเอ้ยไม่ใช่6นาทีครึ่งแต่คือน้องง่วงไม่ไหวแล้วอะคุณผู้ชมโอเคค่ะพักผ่อนให้เหลืองๆแบบนี้ก็พอเนาะแล้วก็รีบไปกินนมเลยหนูไปกินเลยคือตอนนี้เนี่ยเวลาเป็นเงินเป็นทองมากเลยนะคะเราเหลืออีกแค่ประมาณ5นาทีกับอีก40วิแล้วเดี๋ยวคุณป้าคนนี้ต้องโดนแล้วล่ะคุณผู้ชมตัวตึงตัวตึงคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะต้องโดนชอบตบหน้าคนอื่นนักใช่ไหมชอบเอากระเป๋าฟาดคนอื่นนักต้องเจอแบบนี้ฮะมนุษย์ป้าแบบคุณเนี่ยต้องตายด้วยน้ำมือฉันนี่แน่นี่แน่อย่าเป็นภาระให้คนอื่นอีกเลยนะคะอ้าวสวัสดีตอนเย็นนะคะท่านโยม <laughs> โอเคอู้ และนี่ค่ะคุณผู้ชม5นาทีสุดท้ายกับ31คนมาดูกันว่าจะจบที่กี่คนนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะใช้ท่าที่ถนัดที่สุดกับคุณเองนะคะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ท่านี้เนี่ยฉันช่ำชองมากเลยนะมาค่ะคุณผู้ชม40นาทีเอ้ยไม่ใช่4นาทีสุดท้ายมาดูกันว่าดิฉันเนี่ยจะสามารถทำได้ถึง40คนไหมอุ้ยถ้าใครคิดว่าถึงกี่คนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะส่วนคุณคนนี้เนี่ยต้องตายด้วยเฮลิคอปเตอร์ตุ๊บโอ้โหไวมาก ไวไปไหนคุณลิลลี่คะจะหนีไปไหนงั้นน่ะเหรอมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะมันโดนบั้นท้ายฉันซะดีๆอุ๊ยตายละโอ้ย ฉี่ราดจนได้อะบังเอิญว่าฉันไม่ค่อยคุ้นชินกับเฮลิคอปเตอร์นะเวลาขึ้นไปขับทีไรเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าจะฉี่ราดบ่อยๆอะแต่คุณลิลลี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าฉันจะทำท่านี้ค่ะเป็นไงคะฉี่ของฉันเนี่ยกลิ่นหอมไหมคะ <laughs> โอ้ฉี่ราดแล้วก็เอาตูดไปนั่งทับเขาอะแย่มากเลยอะโอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราเหลืออีกแค่3นาที20วิไปลูกไปลุยลุยลูกอุ้ยคุณตาคะปิดร้านก่อนนะคะมารับตูดฉันก่อนค่ะนี่แหละเป็นไงคะฉันเพิ่งจะฉี่ราดมาเมื่อกี้นะคะหอมไหมคะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ3นาทีกับอีก4คนคุณผู้ชมรีบรีบรีบเราต้องทำให้ถึง40ให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณผู้ชมมามามาตกปลาสนุกไหมคะเจ๊แล้วทำไมถึงไม่รู้จักแบ่งปลาให้ฉันฮะเบียดเบียนสัตว์แล้วก็ยังมาเบียดเบียนฉันอีกเหรอใครเบียดเบียนใครกันแน่คะ <laughs> โอ้ยแกนั่นแหละเบียดเบียนชาวบ้านเจ้าหมีแพนด้า ว่าไงจ้าสาวน้อยดึกๆแบบนี้ทำไมไม่รู้จักกลับบ้านฮะ รู้ไหมว่าพ่อแม่จะเป็นห่วงนะ สมน้ำหน้าเด็กดื้อก็ต้องโดนแบบนี้แหละเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ โอเคค่ะคุณผู้ชมเหลืออีก2นาที <laughs> อย่ามัวแต่พากให้ตายสิให้ตายสิทำไมเด็กสมัยนี้ เป็นลมโอ้โหคุณผู้ชมแล้วมาเป็นลมอะไรตอนที่แบบเหลืออีกแค่1นาที20วิอะสู้หน่อยได้ไหมหนูสู้หน่อยได้ไหมเอ้าและเดี๋ยวง่วงแต่ว่าเล่นสเก็ตได้โอเคมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะสาวน้อยทำไมไม่รู้จักกลับบ้านฮะรู้ไหมว่าดึกๆเนี่ยมันอันตรายมันมีหมีคอยจ้องจะฆ่าคุณอยู่โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราเหลืออีก39 38เราจะ stop ก่อนแล้วก็เร่งหาคนมันต้องมีคนสินะนี่ไงคุณผู้ชมนี่ไงอุ้ยคนที่40จะทันไหมเหลืออีก27 26 23อ้า มันจะทันไหมดิมันจะทันไหมต้องทันต้องทันอีหนูวิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เร็วๆ15 14 13 12 11นี่เธอมาเป็นคนที่40ให้ฉันซะดีๆอ้าจ้ะนี่แน่ วู้ฮู้ คุณผู้ชมสำเร็จแล้วค่ะใครทายกี่คนกันบ้างมีใครทาย40คนไหมคะโอ้โหดิฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าเราเนี่ยจะสามารถฆ่าได้เยอะขนาดนี้นะคะภายใน30นาทีอุ้ยว่าไงคะคุณยมทูตอีกแค่คนเดียวเท่านั้นละค่ะงานวันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะดิฉันขอตัวนอนก่อน <laughs> โอ้ ไปค่ะไล่เก็บศพวนไปคุณผู้ชมศพเต็มไปหมดเลยตรงนี้โอ้โหคราบลงคราบเลือดนะคะโหดร้ายมากเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่หรอคะเนี่ยฉันเนี่ยไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะถ้าอยากให้ทำอะไรอีกภายใน30นาทีหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ